สวัสดีครับ ผม chay electronic ครับผม คลิปนี้เราก็ทำการเข้าตู้เรียบร้อยพร้อมเทสนะครับ เมื่อกี้ก็ทำการลากสายไฟเข้า พอดีสายนี้ได้ทำการถอดไอ้เป็นของเก่าไว้ตรง ม้วนไว้ตรงเสานะครับ ผมก็เลยทำการลากมา ทำการจ้ำ นี่ครับ มาตรฐานครับ ไฟจะอยู่ด้านล่างครับ เป็นลาย นิวตรอนอยู่ด้านบน นี่พาชมครับผม นี่ได้ติดเดินไฟภายในกุฏิเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทางร้านเขาจะจัดเดินสายมาให้ครับ ทางร้านเขาจะเดินสายมาให้ แล้วก็แค่มาใส่ปลั๊กไฟ มาใส่ปลั๊กไฟ ใส่สวิตช์ จะแบ่งเป็นตามจุด อันนี้เป็นสามห้องนะครับ สามห้อง นี่ครับ เป็นสามห้อง ทีนี้ก็ลากสาย ม้วนสายไว้ ผมก็ได้ทำการร้อยท่อ ร้อยท่อ เป็นร้อยท่อเข้านี่ครับ นี่ครับ ก็ทำห้องพักสายไว้เดี๋ยวนี้ที่จุดเดียว เนี่ยเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง สวยครับ เป็นน็อคดาวน์ ว่าเป็น นี่เป็นยกมาที่วัด ตั้งอยู่ที่วัด สวยมากเลยครับ หลัง นี่เขาจะเดินมาไว้ ผมก็ทำการต่อปลั๊กเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นศาลาไปนั่งเล่นครับ สวยมากครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำการเทสระบบตู้นะครับผม ตอนนี้ป้อนไฟเข้ามาเรียบร้อย นี่ครับ ป้อนไฟเข้ามาเรียบร้อยครับผม นี่ลาย ช่องลายอยู่ด้านหน้า ลาย neutral ตัวนี้เป็นกันดูด เป็นกันดูดเบรกเกอร์กันดูด ก่อนเราจะยกลูกย่อยขึ้นนะครับผมก็ทำการ test ตัวกันดูดว่ามันใช้งานได้ไหม ถ้าเราป้อนไฟเข้ามันจะใช้งานมันจะตัดแต่ถ้าไม่มีไฟป้อนครับมันไม่ตัด เดี๋ยวเราจะทำการยกตัวแม่ขึ้นครับ เรายกกันดูด เราก็ทำการ test ดูครับ ถ้าตัดแสดงว่าใช้งานได้ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ตัวนี้เป็น 63 แอมป์ครับตัว เป็นตู้รุ่นใหม่ นี่เป็นลูกย่อยครับลูกย่อย เดี๋ยวผมจะ test ระบบไฟ test ระบบไฟ test ระบบไฟครับผม นี่น่าจะเป็นห้อง 2ห้อง 3ห้อง 1ห้องศาลา เดี๋ยวผมทำการ test ห้องแรกก่อน เอาเบเกอร์ขึ้นก่อน นี่3เบเกอร์นี่ครับ นี่ไฟเข้าเรียบร้อยครับไฟเข้า นี่เป็น neutral เป็นกราว เข้านี่ neutral จะเข้าผ่าน ไอ้ bar ground นี่สายนี้ก็ลงดิน วิ่งลงดินครับ เดี๋ยวผมทำการ เปิดสวิตช์ดูครับ ทำการ เช็คไฟดูก่อนนี่ครับไฟมาเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ผมทำการ test ไฟระบบไฟ นี่ครับ เปิดสวิตช์เรียบร้อยครับ นี่ติดเรียบร้อยครับผม อันนี้ ว่ามี อันนี้เป็นสีเดียว เป็นสีเดียวครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเทสห้องนี้ดูครับ ห้องสอง เดี๋ยวทำการเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ดูครับ นี่ครับ หลอดนี้สวยมากแล้ว มีสามสีทั้งหมด ที่หนึ่ง ที่สองเป็นสีขาว ที่สามเป็นสีส้ม นี่ สวยครับ นี่หลอดสีสลัว หลอดนี้อยู่ประมาณ 600 กว่าบาทครับ เป็นหลอดโคมซาลาเปา สวยมากครับ นี่ ปลั๊กมาหมดเรียบร้อยครับผม นี่ครับ พร้อมใช้งานได้ครับพี่น้อง ติดไฟเรียบร้อยครับผม นี่ก็สวยครับผม การเปิดสวิตช์ นี่ครับ โอ้ ไฟสวยมากเลยครับ มีสามสี สีส้ม สีขาว แล้วก็สีเป็นสลัว โคมซาลาเปา สวยมากครับ มาชมห้องนี้กันบ้าง ห้องสุดท้ายเป็นห้องที่สาม นี่ครับ ทำการเปิดไฟระบบไฟ เทสระบบไฟครับ หลังจากที่เดินระบบไฟเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็สามสีเหมือนกัน นี่ครับ สีส้ม สีสลัว งามหลายครับ ใช้ไฟได้เรียบร้อยครับผม นี่ นี่ครับอันนี้เป็นศาลา เป็นศาลาตรงบันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์ โอ้ ติดเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้เรามาทัดระบบไฟหลังจากที่เดินเรียบร้อยครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง chay electronic ด้วยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ